เรื่องแรกหรือข้อแรก ที่อยากจะนำมากล่าว นั่นก็คือข้อที่ว่า พระพุทธเจ้า เป็นนายแพทย์ ผู้เยียวยาโรค ของสัตว์โลกทั้งปวง ดังที่มีบาลีว่า มหาการุณิโกสัทธาสัพพะโลกะจิกิจโก เป็นคำกล่าวของพระเถรี หรือพระเถระรูปหนึ่งว่า พระศาสดาของพระข้าพเจ้า มีกรุณาใหญ่ เป็นนายแพทย์ผู้เยียวยาโรคของสัตว์โลกทั้งปวง ใจความสำคัญในเรื่องนี้ก็หมายความว่าสัตว์โลกทั้งปวง เป็นโรค คือมีความทุกข์ เรียกว่าเป็นโรคกิเลส และก็มีความทุกข์ทรมานเพราะโรคนั้นๆพระพุทธเจ้า ทำหน้าที่เสมือนหนึ่งนายแพทย์ ผู้เยียวยาโรคของสัตว์เหล่านั้น เราเป็นคนมีโรค หรือไม่มีโรคมากน้อยเท่าไร ก็ควรจะได้พิจารณากันดู บางทีจะ ไม่รู้ถึง ไม่รู้จนกระทั่งว่าเป็นโรคอะไร แล้วเข้าใจไปว่าไม่เป็นโรคอะไร ก็เลยไม่ได้สนใจที่จะเยียวยารักษาโรคเพราะไม่รู้สึกว่าเป็นโรคอะไร นี่คือบุถุชนอย่างยิ่ง เต็มไปด้วยอวิชชาของบุถุชน จนกระทั่งไม่รู้ว่ามีความทุกข์อย่างไร แม้ว่าจะทนทุกข์ทรมานอยู่ก็ไม่รู้ว่าเป็นความทุกข์ เป็นความรู้สึก ธรรมดาสามัญไปไม่ได้คิดที่จะแก้ไขเยียวยาความทุกข์นั่นเลย นี่ เป็นสิ่งที่ต้องคิดดู เรามี อาการของโรค แม้ในแต่ละวันละวันนี่มันก็มี เช่นอาการของนิวรณ์ทั้งห้า รบกวน กามฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธัจจะกุกุจจะวิจิกิจฉา รบกวน แต่มันก็ไม่รู้สึกว่าเป็นโรคแล้วก็ไม่กลัวด้วย เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้ มีความรู้สึกลึกซึ้งถึงกับว่า ชีวิตที่สงัดจากกิเลสและนิวรณ์นั่นมันเป็นอย่างไร แล้วก็ไม่ได้ต้องการ มันก็ใช้นิวรณ์แก้นิวรณ์ใช้กิเลสแก้กิเลสกลบเกลื่อนกันไป ตามประสาของคนที่ไม่รู้อะไร มันก็ไม่มีความรู้สึกหรือความตั้งใจที่จะรักษาโรค ที่มีอาการออกมาเป็นกิเลส และ ที่ไม่ถึงขั้นนั้นก็เป็นนิวรณ์ เพราะมีอนุสัยแห่งกิเลสอยู่ในสันดาน บางเวลาไม่ต้องมีเหตุปัจจัยอะไรจากภายนอก มันก็ปรุงขึ้นในภายในเป็นนิวรณ์ขึ้นมารบกวน สูญเสียความสงบสุขไปจนหมดสิ้น สูญเสียความสดชื่นแจ่มใส ความโปร่งใจความเย็นสบายไปจนหมดสิ้น ความรู้สึกที่เป็นนิวรณ์รบกวน ในรูปแบบของความรู้สึกทางเพศทางกามารมณ์บ้าง ในรูปแบบของโทสะประทุษร้ายหงุดหงิด กระทบกระทั่งนั่นนี่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรก็มีการกระทบกระทั่งในจิตใจ บางทีก็เป็นโรคใจหดหู่แฟบฟุบ ไม่ ร่าเริงแจ่มใส บางทีก็ฟุ้งซ่านเกินไป และโดยส่วนใหญ่ก็มีความไม่แน่ใจ ทนอยู่ด้วยความไม่แน่ใจ ว่าทุกอย่างถูกต้องแล้วเรียบร้อยแล้ว มันคอยแต่จะระแวงว่ามันจะมีอะไรเข้ามา หรือไม่เชื่อตัวเองว่าได้กระทำอย่างถูกต้องครบถ้วนแล้วมันก็มีความระแวง ในเรื่องการเงินก็ระแวง ในเรื่องสุขภาพอนามัยก็ระแวง ในเรื่องความรู้ ที่จะดับทุกข์ได้ก็ระแวง ก็เลยผ่านระแวงไปถึงว่าพระพุทธธรรมพระสงฆ์นี้จะมีประโยชน์หรือไม่จะดับทุกข์ได้จริงหรือไม่ จะเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุดอย่างที่เขาพูดกันหรือไม่มันก็ระแวง ที่เรียกว่ามันหมดความเป็นสุขหมดความผาสุก เพราะว่าโรคนิวรณ์มันรบกวน ทีนี้อนุสัยที่มีอยู่ในภายในนั่นถ้าได้เหตุปัจจัยภายนอกมีอารมณ์มากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แล้วมันก็ ปรุงกันเป็นกิเลสใหม่ เป็นอาสวะเกิดขึ้นมาใหม่เป็นรูปกิเลสสมบูรณ์อย่างที่ได้เคยสะสมไว้ เป็นอนุสัย มันก็มีความ เร่าร้อนด้วยความโลภด้วยความโกรธด้วยความหลงแล้วแต่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นี่แต่คนเขาก็ไม่ได้สนใจว่ามันเป็นอย่างนั้นเอง ก็เอากิเลสกลบกิเลสเอากิเลสอย่างอื่นมากลบกิเลสอีกอย่างหนึ่ง มันก็ทนกระทำกันไปอย่างนี้จนกระทั่งตาย เลยไม่ได้รับประโยชน์อะไร จากความเป็นนายแพทย์ ผู้เยียวยาโรคของสัตว์โลกทั้งปวงของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็เลยไม่ได้เป็นแพทย์เป็นหมออะไรให้แก่คนชนิดนี้ ทั้งที่พระพุทธเจ้าเป็นนายแพทย์ ผู้เยียวยารักษาโรคของสัตว์โลกทั้งปวง ในโอกาสเช่นวิสาขบูชานี่ ก็ควรจะทำความเข้าใจกันในข้อนี้มีความรู้สึกในข้อนี้ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็เห็นพระคุณของพระพุทธเจ้าในฐานะเป็นนายแพทย์ผู้เยียวยาโรคของสัตว์โลกทั้งปวง ยิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ย มันก็จะเจริญด้วยศรัทธา ปสาทะวิริยะสติ สมาธิในพระพุทธเจ้า ยิ่งขึ้นไป นี่เป็นเรื่องหนึ่งแหละที่ว่าจะต้องพิจารณากันดู ทีนี้มันก็ยังมีแง่มุมอื่นๆอีกมากมายแหละต้องใช้คำว่ามากมายที่พระคุณของพระพุทธเจ้า ได้มีอยู่แก่สัตว์โลกทั้งปวง ในข้อแรกนี้ว่าเป็นนายแพทย์ ทีนี้ก็จะดูว่ามีแง่อะไรอีกบ้าง แง่ถัดไปก็อยากจะระบุ เป็นผู้ปลุก ให้ตื่นจากหลับ คนธรรมดาหลับด้วยกิเลสหลับด้วยอวิชชา หลับ ยังไม่รู้ว่าหลับ แล้วก็ยังจะอวดดีว่าตื่นอยู่ด้วย มีอวิชชาครอบงำไม่รู้เรื่องทุกข์เรื่องเหตุให้เกิดทุกข์เรื่องความดับทุกข์เรื่องทางให้ถึงความดับทุกข์ มันหลับ แต่มันก็ ไม่ ยอมรับว่าเป็นคนหลับ เพราะว่ามันตื่นมันคิดนึกได้ด้วยอำนาจของกิเลส มีการดิ้นรนไปตามอำนาจของกิเลส นั่นจึงเรียกว่าเป็นผู้หลับอยู่ด้วยอำนาจของกิเลสแล้วแต่กิเลสจะชักพาไป นี่พระพุทธเจ้าจะทำหน้าที่เป็นผู้ปลุก เมื่อพระองค์เองได้ตื่นจากหลับคือกิเลสแล้วก็ทำหน้าที่ปลุก ไอ้สัตว์ที่ยังหลับด้วยกิเลสอยู่นั่นน่ะ ให้รู้ คือให้ตื่นขึ้นมา จึงทรงสั่งสอนเรื่องความทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ความดับทุกข์ทางให้ถึงความดับทุกข์ ให้รู้ว่า กิเลสเกิดขึ้นมาด้วยลักษณะอย่างไร ในเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทนั้นนะชัดเจนมากกิเลสเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ผู้ที่สนใจศึกษาอยู่ก็พอจะมองเห็นได้ทันที ว่าเมื่อมีผัสสะมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วไม่มีความรู้ไม่มีสติ นำความรู้มาควบคุมสถานการณ์ ผัสสะนั่นก็ปรุงเป็นเวทนา ชนิดที่ทำให้โง่ ถ้าเป็นเวทนาที่น่ารักก็ทำให้โง่ที่จะหลง จะเอาจะได้เป็นกิเลสประเภทโลภะหรือราคะ ถ้าเวทนานั้นไม่น่ารักมันก็เกิดกิเลสประเภทโทสะหรือโกธะอึดอัดขัดแค้น ถ้าว่าเวทนานั้นไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สุขก็เกิดความไม่รู้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ไม่รู้อะไรยิ่งยิ่งขึ้นไป เต็มไปด้วยความสงสัย นี่เรียกว่า เกิดกิเลส ทั้งเกิดกิเลสอย่างนี้แล้ว มันก็เกิดความรู้สึกมีตัวตน ผู้เป็นอย่างนั้น